ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะนะครับได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลนะครับ ท่านแรกท่านสุรชัยอัมพวาสุวรรณนะครับสวัสดีครับ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษสำนักสำนักแผนงานกระทรวงกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับ ท่านที่สองท่าน สุรนนท์ เยื้อยงนะครับสวัสดีครับ วิศวกรโยธาชำนาญการสำนักงานแผนงาน กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับได้ได้อนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วม เข้ารับฟังนะครับท่าน นเรนฤทธิ์ ทีพสว่าง มาไหมครับ สวัสดีครับ ต่อไปเชิญท่านเทียบจุฑาขาวขำนะครับถามท่านรัฐมนตรีเป็นคำถามแรกครับเชิญครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันเทียบจุฑาขาวขำนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันได้ นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและก็ได้ตั้งกระทู้ถามนะคะในเรื่องของ การสัญจรไปมาเรื่องถนนหนทางต่างๆ ก็วันนี้ดิฉันต้องขอบคุณท่านได้ได้กระทู้ถามทางกระทรวงคมนาคมท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรี มนพร เจริญศรีมาตอบกระทู้วันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านนะคะที่ได้มาตอบกระทู้ของดิฉันดิฉันขอเข้าเรื่องเลยนะคะการดิฉันได้ตั้งคำถามเรื่องการขอขยายช่องทางจราจร ติดและ ติดตั้งสัญญาณไฟฟ้าจราจรบนทางหลวงหมายเลขที่สองศูนย์สองหนึ่งและสองสามสี่แปดนะคะ ท่านประธานคะ ถ้า ถนนสองหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งคือดงไร่บ้านผือและก็สองสามสี่แปดคือสายปากมั่งบ้านผือ ซึ่งเป็น ถนนที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีดิฉันขออนุญาต ภาพสภาพการทั่วไปนิดนึงนะคะว่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นจังหวัดขนาดใหญ่นะคะเขตการปกครอง มียี่สิบอำเภอมีประชากรหนึ่งล้านห้าแสนคน ดังนั้น รายได้ที่จังหวัดอุดรธานีได้รับคือภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีพี่น้องประชาชนจะมาท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีเพราะว่าจังหวัดอุดรธานีบอกว่าเที่ยวอุดรที่เดียวได้ได้เที่ยวสองมรดกโลกนะคะเป็นดินแดงแห่ง อารยธรรม ดังนั้น แล้วพอเป็นถนนแห่งการท่องเที่ยว ดินแดงแห่งอารยธรรมหรือขนานนามว่าถนนสอง สองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า ถนนแห่งธรรมะหรือถนนแห่งสามธรรมนะคะซึ่งจะรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวธรรมชาติ และก็วัฒนธรรม และก็ด้านด้าน ธรรมชาตินะคะซึ่งจังหวัดอุดรธานีขณะนี้เนี่ยก็จะเตรียมการรองรับงานพืชสวนโลกด้วยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะท่านประธาน ดังนั้นในเรื่องของการพัฒนาการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องพัฒนาถนนหนทางการขนส่ง มันจะต้องให้ได้รับการพัฒนาตอบสนองนักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนที่มาเยือนจังหวัดอุดรธานีดิฉันเห็นว่าในถนนสายสองสายเนี่ยเป็นสายสำคัญนะคะเป็นถนนแห่งยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะคะก็ยังขาดการพัฒนา นะคะปรับปรุงพัฒนาซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นประจำ ของถนนเส้นนี้เนี่ย คือถนนสองศูนย์สองหนึ่งดงไร่บ้านผือเนี่ยมีความยาวสี่สิบสองกิโลนะคะแต่ก็ได้พัฒนาเป็นบางส่วนค่ะถนนคับแคบก็ได้พัฒนาเป็นบางส่วนและก็ถนนสองหมายเลขสองสามสี่แปดบ้านผือคีรีวงกตระยะทางแปดสิบหกกิโลนะคะเป็นถนนต่อเนื่องเป็นถนนเชื่อมไปจังหวัดหนองคายและจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูถนน เส้นนี้นะคะ แล้วก็ยังผ่าน อ่า เขาเรียกว่ามรดก มรดกโลกอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทซึ่งได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่แปดของประเทศไทยแห่งที่สองของจังหวัดอุดรธานีนะคะขณะเดียวกันถนนตรงนี้หน้าหน้าเส้นทางขึ้นมรดกโลกเนี่ยนะคะมันจะมีวงเวียนเล็กๆแคบๆซึ่งเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆนะคะก็ได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนว่าอยากจะให้ขยายถนนอยากจะให้ทำวงเวียนอยากจะให้มีไฟฟ้าแสงสว่างเพิ่งแก้ปัญหาในเรื่อง ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะคะดิฉันจะพูดต่อเนื่องไปเลยนะคะถนนสอง สองสามสี่แปดนอกจากเราเจอทางขึ้นของเส้นทางมรดกโลกนะคะเส้นทางมรดกโลกแล้วก็เลี้ยวขวานี่ก็จะไปอำเภอน้ำโสมพอไปอำเภอน้ำโสมเนี่ยการพัฒนาก็ยังไม่ดีถนนคับแคบไม่ได้ ถนนคับแคบค่ะก็ต้องการให้ขยายไหลทางมีไฟฟ้าส่องสว่างพอไปอีกนิดก็จะเจออ่างเก็บน้ำของโครงการพระราชดำรินะคะคือเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายแล้วก็มีน้ำตกยุงทองตรงนี้นะคะซึ่งเป็น คับแคบมากๆดิฉันได้ ร้องขอหรือหารือมาแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ มานานแล้ว แล้วก็เส้นนี้เนี่ยคนจะใช้มากค่ะ นักท่องเที่ยวมาจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เพราะว่าจะต้องไปกราบพระนะคะ แล้วก็ไปเที่ยววัดป่านาคำน้อย ไปหลวงตาอินทวาย แล้วก็ไปขึ้นคีรีวงกตเรื่องธรรมชาติหมู่บ้าน แห่งธรรมชาติ ซึ่งมีภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ ทางคดเคี้ยว ดังนั้น ดิฉันเองเนี่ย ก็ อยากจะเรียนถามทาง ท่านรัฐมนตรีเพื่อเป็นการพัฒนานะคะและพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของผู้ใช้บริการหรือใช้ถนนสองเส้นนี้นะคะ ก็ขอเข้าสู่ประเด็นเลยนะคะ กระทรวงคมนาคม มีแผนที่จะปรับปรุงและพัฒนาปรับปรุงบริเวณทางแยกทางขึ้น แหล่งมรดกโลกอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอย่างไรหรือไม่ดิฉันขอทราบรายละเอียดค่ะ และแล้วก็ เป็นคำถามที่สองต่อนะคะ ท่านมีนโยบายมีแผนที่จะปรับปรุงพัฒนาถนน ช่วงถนนทางขึ้น เขาขาดหรืออ่างเก็บน้ำห้วยทราย ตรงนี้อย่างไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เชิญท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะคะ ท่านเทียบจุฑา ขาวขำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้ให้ความใส่ใจในเรื่องของการเดินทางสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ เนื่องจากท่านสมาชิกได้มีประเด็นคำถาม ท่านได้รวบสองคำถามไว้ใน ครั้งเดียว ฉันได้ขออนุญาตได้รวบคำตอบไว้ให้กับสองคำถามของท่านสมาชิกเลยนะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่ากระทรวงคมนาคมเองนะคะ โดยกรมทางหลวงชนบท แล้วก็กรมทางหลวงนะคะ ได้มีความรับผิดชอบของทางหลวงหมายเลขสาย สองสามสี่แปด นะคะ สายบ้านผือนะคะ ไปถึงปากมั่ง จุดเริ่มต้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ไปบรรจบที่หมายเลขทางหลวงสาย สองหนึ่งหนึ่ง ที่บ้านปากมั่ง อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะคะ ซึ่งเส้นทางดังกล่าวมีปริมาณการจราจรนะคะ ที่บริเวณทางหลวงสาย สองสาม สี่แปด ช่วงของทางแยกไปอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะคะมีประมาณรถที่เดินทางสัญจรไปมาประมาณ ห้าพัน คันต่อวันแล้วก็จากที่เราพบเห็นนะคะเส้นทางดังกล่าวอาจจะเพราะว่ารถที่ใช้สัญจรไปมาอาจจะไม่ได้ขับรถเร็วแต่ว่าจากสถิติที่กรมทางหลวงมีอยู่จะไม่ไม่มีสถิติของการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนักนะคะ ประกอบกับเส้นทางดังกล่าวที่ท่านสมาชิกได้พูดสักครู่ว่าเป็นเส้นทางที่เดินทางสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ารถที่สำหรับ ขนสินค้าการเกษตรก็ขออนุญาตว่าในหลักเกณฑ์ที่กรมทางหลวงจะต้องติดตั้งไฟสัญญาณจราจรนะคะก็จะต้องมีผ่านทางแยกนะคะประมาณ สามหมื่น คันต่อวันนะคะแล้วก็สถิติของการเกิดอุบัติเหตุทางแยกเนี่ยห้าครั้งต่อปีแต่ปรากฏว่าบริเวณเส้นทางดังกล่าวแทบไม่เกิดอุบัติเหตุเลยอาจจะเพราะสถิติของทางหลวงอาจจะได้มีการเก็บรวบรวมสถิติที่ไม่ครอบคลุมกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงหรืออาจจะเป็นเพียงอุบัติเล็กๆน้อยๆกรมทางหลวงก็เลยไม่มีสถิติตัวนี้ปรากฏอยู่ในระบบนะคะนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีโรงเรียนอยู่ตรงบริเวณทางแยกนะคะที่มีนักเรียนเดินข้ามไปมานะคะก็เฉลี่ยแล้วนักเรียนที่ใช้เดินข้ามไปมาบริเวณทางม้าลายอ่ะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อวันนะคะแต่ประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ต้องการไฟส่องสว่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของขณะนี้นะคะทางกรมทางหลวงก็ได้ดำเนินการที่จะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็จะ เอาไฟส่องสว่างไปติดนะคะตามที่ท่านสมาชิกได้ร้องขอนะคะนอกจากนั้นค่ะท่านสมาชิกยังได้พูดถึงเส้นทางทางหลวงสายสองศูนย์สองหนึ่งและสายสองสามสี่แปดนะคะว่าจะดำเนินการขยายเมื่อใดนะคะก็ขออนุญาต นำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าถนนสายดังกล่าวที่ไปบรรจบที่สายสองหนึ่งหนึ่งที่อำเภอปากมั่ง อำเภอปากบ้านปากมั่งอำเภอปากชมนะคะ ที่มีระยะทางทั้งสิ้นนะคะประมาณ แปดสิบแปดกิโลเมตรนะคะมีปริมาณจราจรประมาณ ห้าพัน คันต่อวันส่วนใหญ่นะคะถนนเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนที่มีพื้นผิวจราจรสองช่องทางจราจรนะคะ ซึ่งบอกว่าเป็นทางหลวงชั้นที่สี่นะคะมีความกว้างช่องจราจรประมาณ สามจุดห้าศูนย์ เมตรนะคะมีไหลทางประมาณหนึ่งเมตรนะคะซึ่งเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางที่เชื่อมอุทยานนะคะประวัติศาสตร์ภูพระบาทแล้วก็ประวัติศาสตร์ดังอุทยานดังกล่าวได้ขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นมรดกโลกแห่งที่สองนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะกรมทางหลวงจึงขอรับการจัดสรรงบประมาณนะคะในการที่เพิ่มขยายช่องจราจรอย่างที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงว่าถ้าเรามีการขยายช่องจราจรก็จะอำนวยความสะดวกทั้ง รถที่สัญจรไปมาพี่น้องเกษตรกรที่ทราบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ของเกษตรกรปลูกไร่อ้อยนะคะแล้วก็จะนำผลผลิตดังกล่าวไปสู่โรงงานแปรรูปอ้อยนะคะซึ่งในเรื่องดังกล่าวถนนสภาพปัจจุบันนะคะเป็นถนนทางลาดชันนะคะบางช่วง ช่วงจากตลาดเทศบาลบ้านกลางไปถึงอำเภอบ้านผือ แล้วก็ถึงโรงเรียนบ้านน้ำซึม ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสม อุดรธานี เราก็จะมีโครงการสำหรับติดตั้งไฟส่องสว่างทั้งสองข้างทางนะคะ รวมทั้งในการติดตั้งไฟส่องสว่างแล้วก็จะมีการขยายไหลทางนะคะ อยู่ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของสำนักงบประมาณในวงเงิน สามสิบ ล้านบาทค่ะ สำหรับทางหลวงหมายเลขสาย สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ช่วงสายดงไร่ไปถึงบ้านผือนะคะ มีระยะทางทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีปัจจุบันเป็นทางหลวง สี่ ช่องจราจรนะคะ อย่างที่ท่านสมาชิกฉันได้โชว์ภาพขึ้นมานะคะ ก็จะมีระยะทางเป็น สี่ ช่องจราจรแล้วนะคะ มีระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร แต่ยังคงเป็นช่วงหนึ่งที่ ช่วงหนึ่งเป็น สี่ ช่องจราจร อีกช่วงหนึ่งเป็น สอง ช่องจราจร สอง ช่องจราจรนี่เหลือระยะทางประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ โดยกรมทางหลวงมีแผนที่จะดำเนินการจัดสรรงบประมาณในปีถัดไป ท่านประธานที่เคารพคะ จากถนนที่บางช่วงอาจจะ สอง ช่องจราจร บางช่วงอาจจะเป็น สี่ ช่องจราจรนั้นนะคะกรมทางหลวงก็ได้มีความห่วงใยนะคะว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะผลักดันงบประมาณเหล่านี้ให้ขยายจาก สอง ช่องจราจรเป็น สี่ ช่องจราจร ก็ขออนุญาตนำเรียนค่ะด้วยงบประมาณที่มีจำกัดของกระทรวงคมนาคม หลายท่านอาจจะมองว่ากระทรวงได้คมนาคมเองได้รับงบประมาณเป็นจำนวนมาก แต่ในงบประมาณก้อนใดก้อนหนึ่งเนี่ยเรามีทั้งเรื่องของการค่าเวียนคืนของที่ดินในเรื่องของ เอ่อ ค่าเวียนคืนเนี่ยปกติ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่าที่ตอนนี้การขยายถนนเนี่ยค่าเวนคืนจะเฉลี่ยไปแล้วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพราะว่าการขยายออกถนนออกไปสู่หัวเมืองหรือว่าต่างอำเภอเนี่ยมีมูลค่าของที่ดินสูงขึ้น แต่ถนนเส้นดังกล่าวอยู่ในแผนงานที่กระทรวงคมนาคมเล็งเห็นโอกาส และก็ที่จะขยายเส้นทางเหล่านี้ไปสู่พี่น้องประชาชนต่างอำเภอให้มากขึ้น โดยเฉพาะท่านสมาชิกเองได้มีความห่วงใยว่าถ้ามีการขยายขยายถนนเส้นทางดังกล่าวก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนมีทางเลือกในการที่จะเดินทางสัญจรไปมาจากจังหวัดอุดรธานีไปจังหวัดเลยให้เร็วขึ้นแล้วก็ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามทั้งสองคำถามของท่านสมาชิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับ เชิญคำถามที่สอง
ค่ะ ดิฉันเทียบจุฑา ขาวขำนะคะ ขออนุญาตเข้าสู่ก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะที่พูดถึงเรื่องถนน สองสามสี่แปดช่วงทางขึ้น <coughs> ภูพระบาท และภูพระบาท มรแห่งมรดกโลกของจังหวัดอุดรธานีและพูดถึงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายที่เป็นถนนจากบ้านกลางใหญ่ไป ผ่านไปผ่านห้วยทรายเขาไปยังบ้านน้ำซึม ตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมนะคะดิฉันก็ได้รับทราบว่าทาง กระทรวงคมนาคมได้ตั้งงบประมาณเพื่อจะดำเนินการขยายถนนเส้นนี้ดิฉันต้องขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะจะได้ไปแจ้งพี่น้องประชาชนด้วยด้วยความสบายใจค่ะคำถามที่สองนี่ดิฉันอยากจะขอเรียนถามนะคะว่า ในเรื่องของ นอกจากท่านที่ได้ทางกระทรวงคมนาคมได้ปรับปรุงขยายช่องทางจราจรในทางหลวงแผ่นดิน สองศูนย์สองหนึ่งแล้วนะคะว่าเป็นช่วงๆยังเหลืออีกประมาณยี่สิบกิโลนั้นดิฉันก็อยากจะเรียนถามว่าในที่เหลือเนี่ยมีแผนที่จะขยายเมื่อกี้ ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้อาจจะโน้ตไม่ทันค่ะขยายนะคะช่วงไหนบ้างแล้วก็ถามต่อไปเลยว่าเส้นทางเนี้ยนะคะคนมักจะวิ่งออกกำลังกายกันมากตอนเช้านะคะอยากจะถามว่ามีโครงการที่จะติดไฟฟ้าส่องสว่างในเส้นทางสองศูนย์สองหนึ่งที่ยังขาดอยู่นะคะจะมีงบประมาณหรือโครงการอย่างไรคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านรัฐมนตรีคำถามที่สองครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะในประเด็นของคำถามที่สองนะคะท่านสมาชิกได้ถามถึงนะคะว่าจะมีเส้นทางจะมีงบประมาณในการที่จะก่อสร้างใน ยี่สิบ กิโลเมตรที่เหลือนะคะอย่างไรก็อย่างที่นำเรียนค่ะว่าในเส้นทางดังกล่าวเรามองเห็นโอกาสว่าการขยายเส้นการทำถนนจากสองเลนเป็นสี่เลนเนี่ยเราก็จะเร่งรัดเนื่องจากในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับอย่างเรื่องของข้อจำกัดของงบประมาณแต่ว่าดิฉันจะได้สั่งการให้เส้นทางดังกล่าวนะคะเป็นเส้นเป็นโครงการอันดับต้นๆที่กระทรวงคมนาคมจะจัดสรรงบประมาณลงไปนะคะ นอกจากนั้นค่ะในเส้นทางที่เหลือไฟส่องสว่างนะคะซึ่งในไฟส่องสว่างไฟส่องสว่างเราต้องยอมรับว่ามีไฟส่องสว่างในช่วงของที่มีพี่น้องประชาชนชุมชนหนาแน่นกับไฟส่องสว่างในบริเวณทางที่เป็นเป็นจุดของอันตรายถ้าท่านสมาชิกมองเห็นว่าจุดไหนที่อยู่ในพื้นที่ของชุมชนหนาแน่นและพี่น้องประชาชนสัญจรเดินทางไปมาเกิดจุดอันตรายฉันก็คงไม่ได้พูดถึงเรื่องของการตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้า กระทรวงคมนาคมเล็งเห็นถึงความปลอดภัยคำนึงถึงชีวิตของพี่น้องประชาชนกระทรวงคมนาคมก็สามารถที่จะจัดสรรเงินงบประมาณลงไปแก้ไขให้เพิ่มไฟส่องสว่างหรือเพิ่มจุดสัญญาณไฟจราจรนั่นก็คือการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปถึงการตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะเนื่องจากบางโครงการเองขณะนี้นะคะเราเรียกว่าเงินเหลือจ่ายเพิ่มเติมจากการที่อยู่ช่วงนี้อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บางโครงการนะคะผู้รับจ้างอาจจะเสนอราคาไม่ถึงกับวงเงินที่เราตั้งงบประมาณไว้ก็จะมีเงินเหลือจ่ายเขาเรียกว่าเป็นงบเพิ่มเติมแต่ท่านสมาชิกบอกว่าจุดตรงนั้นเดือดร้อนหรือว่าตรงนี้ไฟไม่ส่องสว่างที่พี่น้องเอ่อใช้ เป็นสถานที่ ไหลทางสองข้างทางออกกำลังกายไปมานั่นก็คือในจุดเหล่านี้นะคะก็ขอให้ท่านสมาชิกได้แจ้งดิฉันมาแล้วก็จะได้สั่งการให้ ทางหลวงที่จังหวัดอุดรธานีไปสำรวจแล้วก็ได้ใช้เงินเหลือจ่ายของกรมทางหลวงในปลายปีนี้ไปเร่งดำเนินการติดตั้งให้พี่น้องประชาชนซึ่งนี่คือความห่วงใยของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมในทุกมิติค่ะไม่ว่าเรื่องของการขยายเส้นทางจราจรเรื่องของไฟส่องสว่างเรื่องของการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรเรื่องของการปรับพื้นที่ที่มีความลาดชันให้มีความเหมาะสมในการขนส่งสินค้าพื้นที่ที่เกษตรกรใช้รถสิบล้อเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายก่อต่อผู้ใช้รถใช้ถนนก็ขออนุญาตนำเรียนว่าให้ท่านสมาชิกได้แจ้งฉันจะได้เพิ่มเติมในเรื่องของสั่งการให้ทางทางหลวงจังหวัดอุดรธานีไปสำรวจออกแบบแล้วก็ได้ชี้จุดที่จะไปสำรวจออกแบบในการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรแล้วก็ไฟส่องสว่างด้วยค่ะก็ขอขอบพระคุณสำหรับคำถามของท่านสมาชิกที่มีความห่วงใยแล้วฉันจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับ ท่านสส ยังจะถามต่อไหมเดี๋ยวถาม อ้าวเดี๋ยว <laughs> เอาเชิญเชิญเชิญ
ขอขออนุญาต ขอขออีกนิดเดียวค่ะท่านค่ะ
อืม
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะให้ความชัดเจนและให้ความกระจ่างในเรื่องของการพัฒนาถนนสองศูนย์สองหนึ่งแต่อันนี้ขอฝากท่านรัฐมนตรีนะคะถนนสายสองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยมันมีคอคอดอยู่ตรงช่วง คอคอดมันเป็นทางรถไฟอะค่ะ ซึ่งหารือไปหลายครั้งแล้วนะคะก็ยังไม่ได้รับคำตอบหรือว่าไม่ได้รับทราบความก้าวหน้า ในช่วงบ้านโนนยางตำบลบ้านขาวนะคะของอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอันนี้ก็ฝากท่านรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ดิฉันเองก็คงไม่มีอะไรติดใจแล้วนะคะเพราะว่าท่านให้ความกระจ่างทุกเรื่องในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณและการพัฒนานะคะดิฉันก็จะขออนุญาตแจ้งว่าจังหวัดอุดรเดี๋ยวนี้เนี่ยมี นักท่องเที่ยวนะคะที่มาใช้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด เนี่ยห้าเกือบห้าล้านกว่าคนนะคะแล้วจังหวัดอุดรธานีนี้ก็จะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับเป็นเจ้าภาพ การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นดิฉันเองก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องถนนหนทางที่จะต้องมาบริการนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อความสะดวกและปลอดภัยเขาบอกอย่าลืมนะคะมาอุดรที่เดียวได้เที่ยวสองมรดกโลกนะคะกราบขอบพระคุณท่านประธานและกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีและขอขอบพระคุณเนาะจะไปยังกรมทางหลวงนะคะน้องๆไม่ว่าจะอยู่แขวงการทางหลวงในจังหวัด
ครับ
หรือใน อำเภอก็
ครับ
เขาเรียกว่ารับได้ดูแลเส้นทางเป็นอย่างดีค่ะเพราะดิฉันเองเป็นผู้ตรวจการภาคกลางคืนถ้าตรงไหน
ครับ
<laughs> ตรงไหนไม่สว่างตรงไหนไม่ดีก็จะโทรแจ้งน้องๆทันทีวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ คุณรัฐมนตรีครับ ต่อไป สามจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ ห้าหนึ่งหก เรื่องปัญหาความมั่นคงทางที่อยู่อาศัยในเขตประเวศกรุงเทพมหานครท่านณัฐพงษ์เปรมพูลสวัสดิ์ถามนายกรัฐมนตรีนะครับ ด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีเขาถามนายกรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับ แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านธีรรัตน์ เสด็จวณิชเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนะครับแต่เนื่องจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยติดภารกิจนะครับขอเลื่อนการตอบกระทู้ไปวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสามจุดสอง กระทู้ถามที่ ห้าหนึ่งแปด เรื่องความเดือดร้อนของข้าราชการชั้นผู้น้อยในจังหวัดภูเก็ต ท่านสมชาติเตชะถาวรเจริญถามนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีท่านสุริยะนะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนแต่เนื่องจากท่านรองติดภารกิจนะครับขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามดังกล่าวไปวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจบการพิจารณากระทู้ถามแยกเฉพาะนะครับขอปิดการประชุมครับ